โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel กับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Mechanic Simulator กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่อู่ช่างอั๋นนะครับผมนะเราก็จะมาทำรถคันนี้กันครับผม Toyota Supra นั่นเองนะครับผมเป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความแรงนะครับผมนะด้วยพลังแห่ง 2J นี่เราก็ได้สภาพแบบว่าพอใช้ได้อยู่นะครับผม แต่ผมก็จะทำใหม่นะทำใหม่แล้วก็จะใส่ของแต่งให้แบบว่าให้มันเต็มไปทุกอย่างเลยนะครับแล้วเรามาดูกันซิว่าเจ้าพลังแห่ง 2J เนี่ยมันจะแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับผมอันนี้เดิมๆนี่เครื่องไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็น NA ไหนขอดูรถหน่อยสิ Car Status ไปที่เครื่องยนต์นะครับผมอ๋อตอนนี้เครื่องยนต์นะครับใส่เป็น BU2 นะครับสามารถ swap เป็น BU2 Turbo ได้นะครับผม เฟียวฟ้าวคันนี้214แรงม้านะครับนี่เดิมๆโรงงานนะครับผมเดี๋ยวเขาดูนะว่าถ้าเราแต่งปุ๊บเจ้า Supra คันนี้จะแรงขนาดไหนกันเชียวนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราเอารถไปล้างก่อนดีกว่า ไป ผมได้สภาพมาแบบว่า <coughs> ใครบ่นคิดถึงกูวะเนี่ยผมได้มาสภาพแบบนี้เลยครับผม มีล้ออยู่ข้างเดียว ให้ <laughs> ตายเถอะมีล้ออยู่ข้างเดียวเองนะครับผมสภาพคือแบบ เยินไปทั้งหมดเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาล้างกันก่อนเลยล้างภายนอกก่อนครับ โอเค ล้างคราบสกปรกนะครับพวกฝุ่นอะไรเงี้ยนะ ล้างออกไปนะครับผมพอล้างปุ๊บก็ดูเอี่ยมขึ้นมาหน่อยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราล้างภายในด้วยนะครับ ล้างภายนอกเสร็จแล้วก็ต้องล้างภายในนะครับผม ล้างภายในหน่อยนะครับ จะได้สะอาดทั้งคันนะครับผม ไหนเปิดประตูดูสิ ใช้ได้ใช้ได้ เบาะเบอร์นี่ต้องถอดไปทรงไปซักบ้างแล้วนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราย้ายไปที่ลิฟต์ A เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำคันนี้กัน อันดับแรกเลยนะครับผม ถอดอุปกรณ์ออกให้หมดนะครับ นี่ ผมนั่งถอดอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า <laughs> ถอดออกให้หมดนะครับผมเนี่ยประตูเนี่ย จงกระจกเนี่ยออกให้หมดนะครับ fender อะไรเงี้ยนะ ไฟท้ายถอดออกหมดเลย เดี๋ยวจะซื้อของใหม่ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะจากนั้นเราก็จะตู้เชื่อมมานะครับ เอาตู้เชื่อมมาทำการ เอาสนิมออกจากตัวรถนะครับผมเนี่ยพวกสนิมเนี่ย โอเคครับสนิมหายหมดแล้วนะครับผม ดูใหม่ขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมทุกคน เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว เอาล่ะต่อไปก็น่าจะเป็นการถอดนะครับผม ถอดของต่างๆนานานะครับผม ผมก็จะไม่ข้ามตอนถอดนะครับแต่ว่าผมจะเร่ง speed ความเร็วเอานะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราลงมือถอดกันเลยครับไป let's go เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดนะครับผมพวกชิ้นส่วนอุปกรณ์อะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอ้ยยังไม่เสร็จนี่หว่า มันต้องถอดพวงมาลัยออกด้วยถอดเบาะ นี่ถอดให้หมดทุกอย่างนะครับผม ถอดจนไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้มีแต่โครงรถอย่างเดียวแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำเครื่องกันก่อนเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมว่ามาซ่อม body กันก่อนดีกว่านะครับผม นี่สตาร์ทปึ๊บ โอ้ย ซ่อม body ก่อน โอเค ซ่อม body ครับ มันจะยากหน่อยนะทุกคน มันจะต้องกดให้มัน perfect ถ้ากดไม่ perfect มันก็จะเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำเครื่องกันก่อนดีกว่ามา อันดับแรกเลยครับ วางบล็อกเข้าไปนะครับผม จากนั้นก็ใส่ข้อเหวี่ยงครับผม ใส่ข้อเหวี่ยงเสร็จปุ๊บก็ใส่ลูกสูบนะครับ ลูกสูบที่จะเป็นลูกสูบแต่งนะครับผม เพื่อ เราจะได้รีดแรงม้าออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เราจึงต้องใช้ลูกสูบแต่งนะครับ ต่อไปก็ใส่ตัวยึดเข้าไปนะครับผม ใส่ตัวยึดลูกสูบกับข้อเหวี่ยงแล้วก็ตัวยึดข้อเหวี่ยงกับ ฝาเสื้อสูบนะครับ ใส่เข้าไปครับผมทีละตัว ใจเย็นๆเราจะทำแบบใจเย็นๆนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นเพลินๆแล้วก็จะเล่นแบบเพลินๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆและนี่ก็คือรายการยามาตั้มซ่อมไปบ่นไปนะครับ EP ที่ 6 แล้ว ไหนๆก็มาจนถึง EP ที่ 6 แล้วทุกคน ทุกคนคิดว่า รถคันต่อไปจะเป็นอะไรดีครับผม คลัตช์นี่ก็คลัตช์แต่งนะครับผมใส่ของแต่งมันทุกอย่างเลย นี่ของแต่งทั้งนั้นอะ ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ของแต่ง ของแต่งหมดเลยนะครับเพื่อความแรง ทุกคนอยากดูรถอะไรกันบ้างครับผมลองช่วยเม้นบอกกันหน่อยนะครับ คันต่อไปนะครับ part หน้านะทำอะไรดี ผมคิดว่าน่าจะทำพวกรถเมกันบ้างอะไรเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่า ทำรถญี่ปุ่นอย่างเดียวเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะครับ แบบหันไปทำพวกเครื่องวีบ้างอะไรเงี้ยนะ ถ้าจะเฟี้ยวอยู่นะครับ แต่รถญี่ปุ่นเครื่องวีก็มีนะ อย่าง350ไงที่เราทำไปแล้วนะครับ โอเคครับผมคันน็อตใส่ฝาเข้าไปนะครับ ก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะครับผม รถคันต่อไปเล่นอะไรดีเนี่ย นี่ของแต่งครับของแต่งผมซื้อมาแล้วเรียบร้อย เหลือแค่ใส่อย่างเดียวนะครับ เราเตรียมความพร้อมมาก่อนหน้านี้แล้วทุกคน นั่นก็คือเราไปซื้อของแต่งมาแล้วนะครับนี่เทอร์โบชาร์จนะครับผม เทอร์โบนี่ก็ของแต่งนะครับ สุดยอดนะบอกเลย ผมว่าคันนี้น่าจะมีนี่แบบว่า 600-700 แรงม้านะ ทุกคนคิดว่าไงครับ ทุกคนคิดว่ามันจะได้กี่แรงม้า ส่วนตัวผมน่าจะมีสัก500ไป คิดว่ามันไม่น่าเกินนะ ถ้าไม่ใช่พวกรถ mod อะ ถ้ารถ mod ที่เป็นพันแรงม้าเลยครับผม จากภาค2018 นะครับ เคยทำซูเปอร์ไปโอ้โห1,400อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ภาคนี้ไม่น่าว่ะ ไม่น่าจะถึงพันนะครับ เดาไว้ก่อน เพราะว่าผมเคยทำเครื่อง V นะใน live stream แบบว่าของแต่งทุกอย่างเลย ก็ยังได้แค่400กว่าๆนะครับ480หรือเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้แต่ประมาณ400นิดๆมันก็ไม่ถึงอยู่ดีนะฮะ โอเคต่อไปใส่หัวเทียนนะครับผมแล้วก็ใส่คอยไปด้วย นี่ใส่หัวเทียน6สูบก็6อันนะครับ ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บปั๊บ แล้วก็ปิดฝาครับผม โอเค แล้วก็ฝาอีกฝั่งหนึ่ง โหถ้าชีวิตจริงประกอบเครื่องได้เร็วขนาดนี้นะผมว่า <laughs> มันคงจะแบบว่าซ่อมรถเร็วมากอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ชีวิตจริงมันไม่ได้ใส่ง่ายขนาดนี้นะทุกคน ต้องไปวัดให้มันพอดี เป็นแบบ มิลลิเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคครับใส่แคมเกียร์เข้าไป ใส่สายพานไป นี่แล้วก็ฝาครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ด้วยพลังของ 2J นะครับผม มาดูว่า 2J นี่จะเท่าไหร่นะครับ จะกี่ม้านะครับผม ขึ้นชื่อว่า 2J นี่เขาก็เอาไปทำพันม้ากันนะ ผมว่าไม่น่าจะถึงพันว่ะเอาจริง นี่เดา จากที่เราเคยทำเครื่อง V แต่งมาก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะมีสักไม่เกิน500อาจจะ500นิดๆ เดาครับผมเดากันไปนะ ก็อย่าลืมเดากันด้วยนะครับผม เม้นมาคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับ นะลองเม้นมาหน่อยนะครับผมว่า มันจะได้กี่แรงม้านะครับผม เอ้า เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วทุกคน <laughs> นี่คือเครื่อง ของเรา นี่ไงใส่รางหัวฉีดไปก่อน เท่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว ไวดีเนาะ เออ <laughs> ไวดีไวดี โอเคครับ เอาออก แล้วก็เอาเครื่องลงไปเลย install ไป ใส่เข้าไปครับผม ดูดิ แป๊บเดียวเสร็จแล้ว ต่อไปก็มาใส่พวกอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับ เช่นเบรก ใส่เข้าไป ABS ปั๊ม เฮ้ย ใส่ของเก่าได้อยู่ เพราะว่าเราซ่อมมาหน่อยนึง ได้อยู่ครับ ของสัก 70% ก็ถือว่าดีแล้ว ไม่ต้องเอาของใหม่หมดทุกอย่างก็ได้นะครับผม เนี่ยแบต 79 ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเค หม้อนงหม้อน้ำ แล้วก็ฝั่งนี้อะไรเนี่ย power steering ใส่เข้าไปครับผม กรองอากาศ ของเดิมยังใช้ได้อยู่ 70% สบายมาก ใส่คลิป B เข้าไป หลายคนนะลืมใส่คลิป B อย่าลืมใส่ด้วยนะครับผม ไม่งั้นมันจะฟ้องเรา ฟ้องว่า เราไม่ได้ใส่เนี่ยแล้วมันจะไม่ให้ขับรถ ภาคนี้ก็มีเพิ่มรีเลย์มานะครับผม กับพวก ECU อะไรอย่างเงี้ยนะ เพิ่มเข้ามา โอเคครับผม แล้วก็เพิ่มฟิลมาครับ แล้วก็ใส่ฟิลไป ก็ดีนะ มีลูกเล่นเยอะดีนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็เหลือแต่ช่วงล่างนะครับ ถ้าทำช่วงล่างก็ต้องยกขึ้นมาหน่อย ยกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม จากนั้นก็ใส่ของเลย เขาเรียกอะไร แท่นวางเครื่องใช่ไหม แล้วก็ใส่ลูกยางบุชชิ่งเข้าไปครับ ไปใส่ลูกยาง ผมจะเน้นว่าทำทีละอย่างนะ อย่างใส่ลูกยางก็ใส่ลูกยางให้ครบก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลืม ผมเป็นคนชอบลืมด้วยทุกคน เป็นคนความจำสั้นแต่อันนั้นยาวนะฮะ อะไรยาวก็ว่ากันไป พี่อั๋นเนี่ยอะไรเนี่ย นี่โอเคครับใส่อาร์มล่างเข้าไปครับ เสร็จสับ ใส่ ลูกหมาก ลูกหมากนี่เคี้ยวแล้วจะฟันหล่อนะครับผม เฮ้ยโชคใช้ได้อยู่ 70% ไม่ใช่ฟันหลอ หมากเคี้ยวแล้วจะปากแดง คนแก่เขาชอบเคี้ยวหมากกันนะครับไม่รู้ว่าเคี้ยวไปเพราะอะไร จากที่ผมได้ยินมารู้สึกว่าหมากมันก็เป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งนะทุกคน เมื่อไหร่ที่ ยายไม่ได้เคี้ยวยายก็จะรู้สึกว่าแบบว่าเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเคเบรกใหม่เบรกใหม่ ล้อนี่เราก็เตรียมไว้แล้วนะครับผมเป็นล้อโมเดิร์น02นะครับ นี่ใส่เข้าไปฮะ อ๋อยะเฟี้ยวฟ้าว ต่อไปมาทำฝั่งนี้ต่อนะครับ นี่ ใส่คันชักคันส่งใส่คอม้า แล้วก็ใส่ลูกหมาก ปุ๊บปั๊บ แล้วก็ใส่อาร์มร่าง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อย่างนี้เขาเรียกช่วงล่างอะไรเนี่ยทุกคน มีอาร์มล่างมีโช้ค แบบนี้เขาเรียก MacPherson strut หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เคยไปศึกษาข้อมูลอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เอาคืนอาจารย์ไปหมดแล้ว อาจารย์ Google นี่แหละ <laughs> ไปอ่านตามเว็บไซต์นะ รู้สึกว่าจะมีช่วงล่างอยู่ประมาณ 3 ประเภทมั้ง มี MacPherson strut double wishbone แล้วก็คานแข็ง เท่าที่ผมเคยศึกษามานะ ไม่รู้ว่ามันจะมีแบบลูกผสมด้วยหรือเปล่า MacPherson strut ผสมคานแข็งอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็พูดมั่วไปก่อน โอเค เดี๋ยวไปช่วงล่างฝั่งนู้น ปึ๊บปั๊บ ใส่ถังน้ำมันไปก่อน เดี๋ยวลืม ปั๊มนี่ก็เป็นปั๊มของแต่งนะครับผม ของแต่งทั้งนั้นเลยนะ ท่อนี่เป็นท่อของแต่งนะครับผม นี่ เราจะใส่ของแต่งเข้าไปครับ บวกความแรงไปอีก 3.5% นะครับผม เห็นไหม ท่อก็เป็นท่อแต่งนะครับ เอาเรื่องอ่ะคราวนี้ งานนี้บอกเลยว่า แรงแน่นอน เจ้าซูเปอร์ของเรานะครับ ไม่มีใครแรงสู้ซูเปอร์เราได้แน่นอนนะครับผม โอเค เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ใครพอจะรู้บ้างทุกคน ผมอยากได้คอมเมนต์จากคนที่แบบมีความรู้อ่ะ ว่าช่วงล่างแบบนี้มันเรียกว่าช่วงล่างอะไรนะครับ มันก็มีอาร์มบนอาร์มล่างนะ ก็มีโช้ค ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกอะไรนะครับ รอความรู้จากคนดูนี่แหละ เราไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยทุกคน ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันศึกษาข้อมูลแล้วก็มา ช่วยกันนะครับ ช่วยกันทำให้มันเป็นรถคันหนึ่งเนี่ย โอเค ใส่เข้าไปครับ rubber bushing ชอบลืมอยู่เรื่อยเลยนะไอ้ rubber bushing เนี่ย part ก่อนๆภาคเก่าๆนี่คือแบบลืมตลอดเลย โอเคครับใส่ผ้าเบรกเข้าไปนะครับผมใส่คาลิปเปอร์ ใส่ล้อ ล้อนี้เราก็เตรียมมาแล้วนะครับ part นี้ก็ออกจะเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเตรียมของไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ พูดง่ายๆก็คือซื้อดะซื้อเตรียมไว้เลยอะ ซื้อไว้เยอะมากนะครับอย่างละ40ชิ้น50ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาประกอบมันก็เลยเร็วขึ้นครับผม หลายคนอาจจะงงว่าพี่อั๋น part นี้พี่อั๋นไม่เห็นซื้อของเลยซื้อมาไว้แล้ว <laughs> ซื้อมาไว้เยอะมากนะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างโช้คเนี่ยผมซื้อมา20กว่าตัว เนี่ยตัวนี้ผมซื้อมาเยอะมากเห็นไหม <laughs> ซื้อมา50ตัวได้นะครับผม มันจะได้ไม่ต้องไปซื้อของบ่อยไง อันนี้เขาเรียกออกแนวฉลาดเกมโกงนะครับ โอเค ใส่อะไรเนี่ยใส่เข้าไป ขันน็อตให้แน่น นึกถึงเพลงคาราบาวเพลงหนึ่งเลย ที่ว่าผู้หญิงคนหนึ่ง รถยางแตก แล้วก็ อะไรนะ แล้ว เตะน็อต ลงท่อ แล้วคนบ้าก็หัวเราะอะไรเงี้ย ฉันเป็นคนบ้าฉันมีสติไม่ดี แต่ฉัน ไม่ใช่คนไม่ดีฉันเป็นคนบ้า เราจะไม่ร้องเยอะนะครับผมถ้าร้องเยอะแล้วเดี๋ยวลิขสิทธิ์จะมานะฮะ อ้าวเสร็จแล้วเหรอเนี่ย เสร็จแล้วครับผมช่วงล่าง โคตรเร็วบอกเลย part นี้ เป็นการทำรถที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับผม ต่อไปก็เอาของใส่ครับนี่ fender ไฟหน้า เราซ่อมมาแล้วเรียบร้อย บางอันก็ไม่ได้ซ่อมนะครับ <laughs> บางอันก็ซ่อมได้ถึง 100% นะบางอันก็ซ่อมได้ไม่ถึง100ใส่เข้าไป นี่อันนี้ซ่อมได้44เอง44ก็ใช้ได้อยู่นะครับเอ้ยเดี๋ยว นี่เราต้องใส่อันนี้ เมื่อกี้ใส่ผิดอัน ไฟท้ายครับผม ซ่อมมาได้ 70% ปึ๊บปั๊บ นี่กระจก บางอันก็ซ่อมบางอันก็ไม่ได้ซ่อมนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้ซ่อมนะกระจก ผมว่าอุปกรณ์ส่วนควบ มันยังพอได้อยู่อะเสร็จแล้วมั้ง เหลือแค่เติมน้ำยา เฮ้ย ยังไม่เสร็จดิ ยังไม่ได้ใส่เกียร์เลย เกียร์กับสตาร์เตอร์ เกียร์นี่ก็ซื้อมาแล้วนะครับผม นี่เป็นเกียร์แต่งนะครับ บวกเพิ่มอีก 1% นะครับผม เกียร์แต่งเนี่ยมันดีตรงไหน ดีตรงที่ว่าเราสามารถจูนเกียร์ได้ครับ จูนแบบว่าให้มันวิ่งถึง 300 400 อะไรก็ว่ากันไปนะทุกคน โอเค ต่อไปก็ใส่ drive shaft ครับผม ไม่งั้นมันจะไปหมุนอะไรนะ โอเค เสร็จละ น่าจะเสร็จของจริงแล้วทุกคน จากนั้นเราก็จะมาเติมของเหลวนะครับ เติมน้ำมันเครื่องกันครับผม นี่น้ำมันเครื่อง ตายามาตั้มนะครับ ซับออย โมโต้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะซับออยนั่นแหละคือยี่ห้อนะ โอเคครับ เติมจนล้นเลยคิดดูดิ เติมจนล้นเลยนะครับ นี่น้ำมันเบรก เติมเข้าไป เติมให้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเบรกไม่อยู่นะครับผม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เต็มละ ต่อไปก็อะไร นี่ฝั่งนี้ครับ เติม coolant หรือว่าน้ำยาหม้อน้ำนั่นเองนะครับผม เขาจะไม่ใช้เป็นน้ำเปล่านะ เติมไปเนี่ย มันจะเป็นน้ำยา coolant ครับ น้ำยา coolant เนี่ยมันจะมีจุดเดือดที่สูงกว่าน้ำปกตินะครับ เอาไว้ระบายความร้อนให้กับรถของเรานั่นเอง ต่อไปก็อะไร นี่เติมน้ำมัน power steering power พวงมาลัย นึกถึงรถสมัยเก่าๆนะ แบบไม่มี power พวงมาลัยเนี่ย คงจะขับยากน่าดูนะครับผม เพราะว่าพวงมาลัยหมุนไปปุ๊บเราต้องหมุนกลับเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าจะอันนี้ดีว่ะ ถ้าจะปวดแขนดีว่ะ เอ้า กดผิด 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 I am sorry จะเติมน้ำไอ้นี้ อันนี้เป็น ไอ้น้ำที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดกระจก น้ำยาเช็ดกระจก เรียกผิดเรียกถูกอยู่นั่นแหละ อ่ะ เติมแค่นี้ก็พอละ ไหน ไปที่ test pad ก่อนนะครับ test pad เนี่ยเราจะมา test พวกช่วงลงช่วงล่างนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ ปรับ alignment นะครับผม ให้มันล้อให้มันตรงๆอ่ะ ไม่งั้นรถมันจะวิ่งเอียงๆนะครับ นี่ประมาณนี้ แค่นี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับไฟ ไฟจะเอาไฟสูงแค่ไหนนะครับ ก็ปรับเอา ประมาณนี้ อันนี้ก็จะมา test พวกเบรกนะ ผมว่าไม่ต้อง test ละ ไปทำสีเลยดีกว่า ทำสีเลยดีกว่านะครับผม คันที่ผมอยากได้สีส้มอ่ะ สีส้มเหมือนรถไบอันนะทุกคน เนี่ย โอ้โห ใช่เลยครับทุกคนนะครับ ใช่เลย ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปนิดนึง แชะ สวยงามตามท้องเรื่องครับ แชะ ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้ มา move ไป dyno เลยครับผม เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าถ้าขึ้น dyno แล้วนะครับ แรงม้าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ลองมาเดาๆกันดูดิทุกคน ลองมาเดาๆดิผมว่า 600ไหม ไม่ถึงวะ เอา550 มาวัดกันเลย ทุกคน มาเดากันหน่อยครับว่ารถคันนี้จะได้กี่แรงม้านะครับผม กับเจ้าพลังของ 2J นะครับผม ไป let's go ไป ผมว่า 500 นิดๆ มาครับ ไปครับ ของแต่งเต็มขนาดนี้ จะได้เท่าไหร่ครับผม กราฟขึ้นไปแล้วครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห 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 ฟังเสียงซะก่อน ฟังเสียงซะก่อนครับ จังหวะนี้ และเลขที่ออกก็คือ โอ้โห 416 แรงม้านะครับ กับ torque อยู่ที่ 597 นิวตันเมตรนะครับผม โอ้โห เกินคาดครับ ผมนึกว่าจะได้ 500-600 ได้ 400 เองเหรอ 416 แรงม้าเองนะครับ ผมก็ถือว่าน้อยเนี่ย น้อยพอสมควรเลยครับผม เฮ้ย Supra 2J นะเว้ย 2J ได้แค่นี้เหรอ โอ้โห ถือว่าน้อย น้อยผิดปกติ <laughs> นี่เรามา tuning กันดีกว่า tuning เกียร์ครับ tuning เกียร์ เราเซตไว้ที่ 300 นะครับผม มันจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันไม่น่าวิ่งถึง 300 ว่ะ เอาจริง 400 มาด้วยนะทุกคน ถ้า 480 อะไรเงี้ยยังพอว่า นี่ 416 เองอะ โอ้โห เกินคาดมากกับแรงม้านะครับ ผิดหวังเลยอะ ผิดหวังกับ 2J <laughs> ไม่คิดว่ามันจะได้น้อยขนาดนี้นะครับ น้อยจริง ไม่ใช่น้อยเล่นๆนะ โอเคมาฟังเสียงเครื่องดิ ฟังเสียงเครื่องซะก่อน ฟังเสียงซะก่อน เอาครับ มาดูกันว่ารถเราจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 3 2 1 let's go ไปครับ ยิงยาวครับผม120 130 140 150ไปแล้ว ไปเรื่อยๆครับยังได้อยู่200เลยครับผม ไปครับ220 230ครับ250ครับ260 270 73 74 75 280 280แล้ว280แล้วโอ้โหทางมันสุดก่อน โอ้โห281 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไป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  ขากลับขากลับดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม ไปครับ นี่จูนเกียร์มานะครับผมจูนเกียร์มาให้วิ่ง300นะครับ แต่เหมือนจะวิ่งไม่ถึงเนี่ย ไปครับ230แล้วทุกคน250 260 270 73 74 75 76 77 78 79 80 81 81แล้ว81 82โอ้โห เต็มที่แล้วครับผม เต็มที่จริงๆนะ ได้แค่นี้ว่ะ ได้แค่นี้ครับผม โอ้โหเหลือเชื่อ 2J เราไม่พังอาจเลยว่ะทุกคน มันไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆครับ นี่ถ้าทางยาวกว่านี้หน่อยอาจจะได้เห็น290นะครับผม ทางมันสั้นไปหน่อยว่ะ นิดเดียวจริงๆครับผม อุ้ยเบรกดีว่ะ เบรกสั้นมากสุดยอดครับผมสุดยอดแต่ว่า ผิดคาดไปหน่อย สำหรับเจ้า Toyota Supra คันนี้นะครับ แม่นิดเดียวนะนิดเดียว มานิดเดียว <laughs> ท่อก็แต่งเครื่องก็แต่งนะครับผมได้400นิดๆเองเนี่ย แม่เสียดายว่ะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Toyota Supra นะครับผมพลังแห่ง 2J นะ ก็ได้เท่านี้จริงๆ <laughs> ไม่ได้มากกว่านี้แล้วทุกคนโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับบ๊ายบาย